ราชโอรส พระราชธิดา คณะรัฐบาล ทหาร ตำรวจ และสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา ขอให้ได้ส่วนบุญกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระคุณเจ้าที่ นางพระธรณี พระเปิงพระพาย พระแม่โพสพ พระแม่คงคา ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่ได้รับความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับอนุโมทนากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญกันแล้วในวันนี้ จงทุกคนทุกตนเทอญ สาธุ Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. Guru upajjhāyācariyaguṇaṃ ahaṃ vandāmi.
อัญชลี วันทา อภิวาท พุทโธ เม นาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท ธัมโม เม นาโถ พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท สังโฆ เม นาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุ รับ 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 พอ เอาหนังสือไปเก็บ วางไว้ ค่อยๆ วาง ไป หมู่เจ้าไปทำภารกิจ ปัดกวาดศาลา ปูสาด ไม่ผู้หนึ่งปัดกวาด ผู้หนึ่งมาปัดด้านนอกเลย ไปปัดก็ไปปัดนำกัน ปูสาดปูเสื่อ